ตำรวจบุกให้การช่วยเหลือเหยื่อกลุ่มชาติพันธุ์ สิบสาม คนนะคะ ก่อนที่จะถูกหลอกพาข้ามชายแดนไปทำงานผิดกฎหมายค่ะ ตำรวจสืบสวนภูธรภาคสองพร้อมตำรวจสภ.จันทบุรีนะคะเข้าตรวจค้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งหลังรับแจ้งว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ถูกหลอกให้ไปทำงานผิดกฎหมายที่กัมพูชาเบื้องต้นพบผู้เสียหายทั้งหมด สิบสาม คนอายุตั้งแต่ สิบหกถึงสามสิบสาม ปีกำลังจะขึ้นรถไปกับชายไทยสองคนที่มารอรับซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าทั้งหมดถูกเสนอให้ทำงานแอดมินออนไลน์แลกกับเงินเดือน สามหมื่น บาทขณะที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นกลอุบายเพื่อหลอกพาคนไปทำงานผิดกฎหมายค่ะส่วนทางด้านของทหารกองกำลังบุรพาส่วนที่กำลังกับหลายหน่วยงานออกลาดตระเวนตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพบคนไทยห้าคนลักลอบกลับเข้าไทยอย่างผิดกฎหมายสอบสวนก็ยอมรับว่าเคยไปทำงานเป็นแอดมินของเว็บพนันและเป็นแม่บ้านในฝั่งกัมพูชาก่อนที่จะหลบหนีกลับไทยนะคะส่วนทางด้านสื่อของกัมพูชาแสดงภาพการเข้าตรวจสอบอาคารหลังหนึ่งแขวงตนเลบาสักเขตจำกามอนเมื่อวานนี้ค่ะจับกุมชาวเวียดนาม สิบสี่ คนและอินโดนีเซียอีกสามคนยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งร้อยเก้าเครื่องจอภาพและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งร้อยสามเครื่องเบื้องต้นพบว่าเป็นฐานหลอกลวงอาชญากรรมทางออนไลน์เตรียมขยายผลเอาผิดผู้บงการต่อไปขณะที่โซเชียลมีเดียของชาวกัมพูชามีการแชร์ภาพเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ในหลายพื้นที่นะคะอย่างเช่นเมืองศรีหนุวิลโอสเมดและปอยเปตพร้อมระบุข้อมูลว่ากลุ่มสแกมเมอร์เหล่านี้กำลังโอ้อวดเงินจำนวนมากอย่างเปิดเผยโดยไม่เกรงกลัวตำรวจและกฎหมายของชาวกัมพูชาเลยแม้แต่น้อย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ